จางจูวอน คุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวผู้แสนอ่อนโยน เปิดร้านไก่ทอดเล็กๆ เพื่อเลี้ยงชีพและดูแลครอบครัว แต่เบื้องหลังอดีตของเขาคือเจ้าหน้าที่สายลับพิเศษ ผู้เคยผ่านภารกิจเสี่ยงตายมาแล้วนับไม่ถ้วน เขาคือชายผู้แข็งแกร่งและเปี่ยมด้วยทักษะพิเศษ 1. พลังฟื้นฟูบาดแผลได้อย่างรวดเร็ว 2. พละกำลังมหาศาล 3. ทักษะการต่อสู้สุดรุนแรง 4. ร่างกายอึดถึกทนเกินมนุษย์ทั่วไป ติดตามเรื่องราวของเขาได้ใน Moving ซีรีส์แอคชั่นฟอร์มยักษ์แห่งปี 2023